นับจากวันนั้นความเป็นอยู่ในเรือนของนางก็ดูเหมือนจะดีขึ้นกว่าเมื่อก่อนมาก นางกำนัลบ่าวไพร่ที่เคยหันหลังให้กับนางก็กลับมาใส่ใจดูแลนางอีกครั้ง รวมถึงตัวของซูชินอ๋องก็มักจะแวะเวียนมาถามไถ่เรื่องสุขภาพของนางอยู่เรื่อยๆ แต่ทุกครั้งที่ได้พบหน้าเขา ซูจือถิงก็เว้นระยะห่างและขีดเส้นชัดเจน นางไม่มีความทรงจำว่าเคยรักบุรุษผู้นั้นในฐานะบิดา มีแค่เพียงความรู้สึกจากการอ่านนิยายในมุมมองของพระเจ้าว่าซูจือถิงรักซูจินอ๋องขนาดไหน มีแค่เพียงเท่านั้นจึงมิอาจทำใจเรียกบุรุษใจร้ายเช่นนั้นว่าพ่อได้ หิมะสงบลงแล้ว น้ำแข็งก็เริ่มละลาย ภายในจวนถูกประดับตกแต่งด้วยโคมไฟและกระดาษหลากสีสัน ทุกพื้นที่ในจวนอ๋องเวลานี้ล้วนแล้วแต่ได้รับการดูแลบูรณะเป็นอย่างดี จากการคาดเดาของซูจือถิง คงใกล้ถึงช่วงเวลาสำคัญในเนื้อเรื่องแล้วสินะ เนื้อเรื่อง เพราะเหตุการณ์ในราชสำนักไม่ค่อยดีนัก พิธีปักปิ่นของฉีเย่อี้จึงถูกเลื่อนออกมา ทำให้นางได้เข้าพิธีช้าไปหนึ่งปี ส่วนพิธีของซูจือถิงก็เกิดขึ้นอย่างเรียบง่าย เพราะช่วงเวลานั้นไร้ผู้ที่ใส่ใจนางเป็นทุนเดิมอยู่แล้ว จึงไม่มีใครใส่ใจว่านางจะเข้าพิธีสำคัญแล้วหรือยัง หญิงสาวฉลองวันเกิดปลอมๆของตนเอง อยู่กับเสี่ยวซานและเสี่ยวไปมาเป็นเวลาถึงสามปีซึ่งปีนี้เป็นปีที่สี่ ตามเหตุการณ์แล้วจะเป็นปีที่นางฉลองวันเกิดอยู่ตามลำพัง แต่หลังจากเห็นว่างานเลี้ยงถูกจัดขึ้นอย่างใหญ่โต ซูจือถิงในนิยายจึงเกิดความอิจฉาริษยา บีบบังคับให้เสี่ยวซานและเสี่ยวไป ไปขโมยเสื้อผ้าของชีเย่อี้มาสวมใส่ จากนั้นก็เข้าไปร่วมฉลองงานวันเกิด จะกล่าวว่าเป็นการมาร่วมงานก็ไม่ได้ เป็นการไปล่มงานเสียมากกว่า ตำแหน่งนางร้ายอันดับหนึ่ง เริ่มต้นตั้งแต่เมื่อนั้น นอกจากในงานเลี้ยงจะมีเหล่าคุณหนูคุณชายแล้ว ยังรวมเอาเหล่าพระรองและตัวร้ายมาร่วมงานครั้งนี้ด้วย ทุกคนล้วนแล้วแต่อยากยลโฉมท่านหญิงเย่อี้ ที่เล่าลือกันปากต่อปากว่างดงามล่มแผ่นดิน รวมถึงพระเอกของเรื่องด้วยเช่นกัน อีกสักพักเขาจะปรากฏตัวขึ้นในงาน เป็นการพบกันกับนางที่ไม่ค่อยจะดีนัก เพราะฉีเย่อี้ไม่ชอบขี้หน้าของบุรุษผู้นั้นเท่าไหร่ เพราะเคยถูกกัวเหยียนเฟิงกลั่นแกล้งเมื่อครั้งยังเด็กแต่สุดท้ายพ่อพระเอกจะเขินหญิงสาวตรงหน้าจนหูแดงหน้าแดง กล่าวขอโทษและเริ่มสานสัมพันธ์กันนับตั้งแต่วันนั้น ในคราแรกเขานั้นเป็นคู่หมั้นของซูเจ๋อถิง ตามกฎหมายของแคว้นซูอี้ทั้งสองจะต้องตกลงกันเพื่อที่จะถอนหมั้น แต่หากฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งไม่ยินยอม การถอนหมั้นนั้นก็มิอาจทำได้ ซูจือถิงดื้อรั้นให้ถึงที่สุดอย่างไรนางก็ไม่ยอม กัวเหยียนเฟิงต้องเป็นของนางเท่านั้น สุดท้ายแล้วความดื้อดึงก็นำพาไปสู่จุดจบอันแสนเลวร้ายของนางร้ายอันดับหนึ่ง แต่ซูจือถิงคนใหม่จะไม่กระทำเช่นนั้น นางจะร่างจดหมายยินยอมถอนหมั้นและหลีกทางให้พวกเขาแต่โดยดี จะทำการตัดขาดและไม่เอาชีวิตของตนเองไปเกี่ยวข้องกับความสัมพันธ์ยุ่งเหยิงพวกนั้นอีก ในเช้าที่ซูจือถิงกำลังนอนขดตัวอยู่ภายใต้ผ้าห่มเพื่อคิดหาวิธีหลีกเลี่ยงงานวันเกิดในคืนนี้ จู่ๆก็ถูกเสี่ยวซานและเสี่ยวไปปลุกตั้งแต่เช้า ท่านหญิงตื่นได้แล้วเพคะ สายมากแล้ว เหตุใดจึงยังไม่ลุกจากเตียงเสียที เสี่ยวซานบ่น หนาวขนาดนี้ ขอนอนต่ออีกสักหน่อยไม่ได้หรือ คนตัวเล็กอิดออดกอดเตียงเอาไว้แน่น ไม่ได้เพคะ วันนี้เป็นวันเกิดของพระองค์ จะมามานอนเฉยๆได้อย่างไรกัน งั้นเหรอ ยิ่งรู้ว่าเป็นวันเกิด หญิงสาวยิ่งขดตัวแน่นอยู่ในผ้าห่ม ไม่ยอมลุกไปไหนทั้งสิ้น แต่สุดท้ายก็สู้แรงของสองพี่น้องไม่ไหว ยอมให้นางจับแต่งเนื้อแต่งตัว เตรียมออกไปไหว้พระขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ด้วยกัน วันนี้วันนี้โชคดีเหลือเกินที่หิมะละลายแล้ว เหมือนสวรรค์จะเป็นใจให้ท่านออกไปข้างนอก ซูจือถิงไม่ได้พูดอะไร ได้แต่ปล่อยให้พวกนางจับแต่งตัวราวกับตุ๊กตากระดาษ ได้ยินว่าพี่สาวทั้งสองเยียวยาหัวใจของนางด้วยวิธีการเช่นนี้มาถึงสามปี และปีนี้เป็นปีที่สี่ งั้นปีนี้นางจะทำตัวดีๆไม่ก่อเรื่องก็แล้วกัน ซูเจียเฉิงพยายามเอาใจบุตรสาวจอมปลอมเช่นนางเหลือเกิน เสื้อผ้าเก่าเก็บที่ปะชุนจนเป็นรอยไปทั่วทั้งตัว ถูกเผาทิ้งไปหมดแล้วมีการนำเสื้อผ้าชุดใหม่ที่พอดีตัวมามอบให้กับนาง ซูจือถิงไม่เห็นควรว่าจะปฏิเสธจึงรับเอาไว้เฉยๆ ทำแค่เพียงขอบคุณตามธรรมเนียม มิได้แสดงออกว่าไม่พอใจหรือว่าพอใจ ไม่ใช่ว่านางจะไม่อยากให้อภัย แต่ในเวลานี้ยังเร็วเกินกว่าจะตัดสินใจอะไรได้ คงต้องรอจนกว่าจะผ่านช่วงเวลาที่นางจะถูกพระเอกสังหารไปเสียก่อน ถึงเวลานั้นค่อยมาตัดสินใจใหม่ว่านางจะรับเขาเป็นบิดาหรือไม่ แต่ตอนนั้นนางก็คงจะไม่ได้อยู่ที่นี่แล้วละมั้ง ในโลกยุคปัจจุบันซูจือถิงเคยเข้าคอร์สเรียนทำน้ำหอมและเครื่องสำอางโบราณมาแล้วสองสามคอร์ส ความรู้เกี่ยวกับเรื่องพวกนั้นยังคงมีอยู่บ้าง ดอกไม้สมุนไพรหลายอย่างที่ถูกปลูกอยู่ในจวนอ๋อง หากจัดการดีๆนางจะใช้ของพวกนั้นในการเป็นทุนรอน ตั้งตัวและออกไปจากที่นี่ หาที่พักผ่อนนอนเฉยๆ หลีกหนีผู้คน และปล่อยให้พระเอกนางเอก นางรอง พระรองและตัวร้าย ดำเนินเรื่องราวกันไปเอง ไม่มีนางร้ายสักคนก็คงไม่ส่งผลกระทบกับเนื้อเรื่องหรอกมั้ง เมื่อคิดได้เช่นนั้นจิตใจของซูจือถิงก็ผ่อนคลาย ยินยอมออกไปไหว้พระขอพรตามคำขอร้องของพี่สาวแต่โดยดี